GroupO FRL เสร็จแล้วครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะมาแบบมาเร็วไปเร็ว มีเรื่องเรื่องนึงที่อยากจะมาแชร์อยากมาคุยให้กับเพื่อนๆให้กับทุกๆคนนะครับ ได้เป็นไอเดียกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการทำคลิปแบบ Cinematic ตามความเข้าใจของผมนะ ซึ่งต้องออกตัวนิดนึงนะครับว่าวิธีการที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับกูรูบางท่าน หรือกับพี่ๆบางท่าน แต่นี่คือวิธีการทำ cinematic แบบง่ายๆสไตล์ GroupO FRL นะครับ ซึ่งอยากจะมาแชร์เป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆ โดยเฉพาะผู้เริ่มต้น หรือผู้ที่กำลังหัดทำคลิปได้เอาไปใช้ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ จากคลิปที่เราเห็นตะกี้นะจะมีลักษณะแบบแนวแบบเหมือนดูหนังอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราจะเรียกลักษณะนี้เรียกว่า Cinematic นะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ และวิธีการทำให้เป็น Cinematic แบบง่ายๆขั้นต้นเนี่ย3อย่างที่ผมมักจะใช้เสมอก็คือการเพิ่ม Cinematic Bar หรือว่าแถบสีดำด้านบนกับสีดำด้านล่างเข้ามาในคลิปของเรานะครับ ซึ่งมีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน ผมอยากยกตัวอย่างการทำโดยใช้ kinemaster นะครับ ซึ่งเป็นแอปตัดต่อมือถือที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็รู้สึกจะติดใจจนไม่อยากกลับไปใช้ PC อีกแล้วนะครับที่คนที่ใช้แบบรายเดือนนี้จะสะดวกมาก เพราะว่าเราสามารถไปเอาสติกเกอร์ซึ่งโหลดได้ในร้านค้านะครับ แล้วก็ Import เข้ามา ส่วนวิธีการทำนี้ก็ประมาณนี้ เอาคลิปเข้ามาสัก 2-3 คลิปนะก็คือเข้าไปที่ Layer นะครับ แล้วก็ insert sticker เข้ามา อันนี้ง่ายมากเลยครับ ง่ายมาก เพราะว่ามันจะมีสติกเกอร์ ถ้ายังไม่มีอยู่นะครับ ก็ไปโหลดในร้านค้านะครับ เป็นภาพยนตร์ ผมจะเอา Cinematic Frame นี้มาใส่ไว้ในวิดีโอนี้เนาะ ลองเลือกดูแล้วกันนะครับ จะมีหลายแบบ แบบไหนที่ ใกล้เคียงที่สุดแบบนี้โอเคแบบนี้โอเค แบบนี้โอเค มันก็จะมีขนาดบอกอยู่นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมว่าอันนี้โอเคเนาะ อันนี้แล้วกัน2จุดอะไรนะ 2.37 ต่อ 1 นะครับ อันนี้โอเค เราก็ต้องลากสติกเกอร์นี้ครอบไปหมดเลย เราทำให้เป็นแบบเดียวกันเนาะ โอเค ถ้าแบบนี้ง่ายเพราะว่ามันมีสติกเกอร์อยู่แล้ว ลองดูสิ ทีนี้ตัวสติกเกอร์ที่ว่าเนี่ยตัวบาร์เนี่ยเราก็สามารถที่กำหนดแอนิเมชันได้นี่โอเค คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือก นี่ จะมาแบบไหนดีอะแบบนี้ก็ได้ แบบไหนดีอะ แล้วก็เลือก แอนิเมชันให้มันเข้ามาเองแบบไหนก็ได้ แบบไหนจะดูดีก็แล้วแต่ นี่ก็ได้เนาะผมเลือกแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้น มันจะเข้ามาแบบนี้ นี่มาละ ได้ละ Cinematic Bar ไม่ยากเลย เพราะว่าเรามีสติ๊กเกอร์อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครที่ใช้ kinemaster แบบที่เป็นเวอร์ชันฟรีอยู่ สามารถทำ Cinematic Bar ได้โดยการ insert เอาตัว background หรือว่าพื้นหลังที่เป็นสีดำมาไว้ขอบบนและขอบล่าง ส่วนวิธีการทำนั้นเดี๋ยวดูคลิปนี้ อย่างที่ 1 ผ่านไปแล้ว การทำ Cinematic Bar อย่างที่ 2 ก็คือใช้ฟิลเตอร์ในการแต่งสีวิดีโอให้ดู Cinematic หน่อยนะครับ ตามความเข้าใจส่วนตัวเนาะแล้วก็จากที่เห็นพี่ๆ หรือว่าเพื่อนๆ หรือว่ากูรูเขาทำไว้เขาจะมีลักษณะ contrast สูงๆนะครับ มีสีเข้มสีค่อนข้างจะจัดกว่าธรรมชาตินิดนึงนะครับ เราก็สามารถปรับได้โดยเข้าไปที่ฟิลเตอร์ลองเลือกฟิลเตอร์ที่ใกล้เคียงกับสีแบบภาพยนตร์หน่อยๆนะครับ ซึ่งที่ผมมักจะเลือกใช้มีพวก Vivid พวก Warm หรือพวก basic ทั่วไปนะครับ เราก็ลองเลือกดู คลิกคลิปต้องการแล้วก็ไปเลือกที่เลือกฟิลเตอร์นะครับนี่อันนี้ปุ๊บกดเลย เราก็เลือก ตามความเห็นส่วนตัวผมว่าอันที่ใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็น Vivid นะครับใน Vivid เราก็เลือก Vivid แล้วเราก็เลือก สี นี่สีมันจะจัดขึ้นเนาะ แล้วอันนี้ต้องแล้วแต่ความชอบด้วยนะผมว่าครับเราก็ลองเลือกดูนะครับอย่างสุดท้ายก็คือใช้เพลงประกอบมาบิ้วอารมณ์ให้มันดูแบบอลังการ cinematic หรือเป็นหนังมากขึ้นนะครับ อย่างหนึ่งที่เราต้องยอมรับนั่นก็คือว่าการทำคลิปเนี่ยเพลงสามารถที่จะบิ้วอารมณ์ความรู้สึก หรือว่าทำให้คลิปมันดูน่าดูน่าติดตาม แล้วก็มีอารมณ์ของความเป็นหนังมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างของเพลงประกอบนะครับ ในแอป kinemaster ว่าอันไหนที่น่าจะพอจะเป็น cinematic ได้บ้างนะครับไปที่ไหน Search Audio ปุ๊บ ดูจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าในเมนู Audio เนี่ยนะครับก็จะมีเพลงประกอบแนวของเพลงนะครับ อันที่เราควรจะเข้าไปดูที่สุดก็คือแนวที่เป็น Cinematic นะครับก็จะได้เพลงประกอบที่แนวหนังเอามาใช้ประกอบได้ แล้วก็ลองเพลง เพราะฉะนั้น 3 อย่างที่สามารถทำคลิป cinematic ได้อย่างง่ายๆเลยก็คือ 1. การทำขอบดำบนและล่างนะครับ หรือว่า Cinematic Bar นะครับ ก็วิธีการทำก็จะมี 2 วิธีคือทำเองก็ได้ หรือจะใช้ฟิลเตอร์ ไม่ใช่ฟิลเตอร์ สติ๊กเกอร์ที่อยู่ในแอปเนี่ยมาแปะขอบบนและขอบล่างก็ได้ อย่างที่ 2 ก็คือการแต่งสีสัน contrast สูงๆนะครับ มีความเข้มสูงๆนะครับ มีความคมก็จะทำให้อารมณ์แบบ cinematic หรือแบบภาพยนตร์ได้นะครับ อย่างที่ 3 สุดท้ายก็คือเรื่องของเพลงประกอบ เพลงประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็แล้วแต่เพลงประกอบเนี่ยเป็นตัวนำความรู้สึกของคนดูให้รู้สึกตามไปกับคลิปอันนั้นนะครับ ควรจะเป็นเพลงที่มีแนวที่แบบเป็นภาพยนตร์หน่อยๆนะครับ และนี่ก็คือ 3 วิธีง่ายๆที่จะทำให้คลิปดู cinematic มากขึ้นนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปหัดทำลองใส่ฟิลเตอร์ ลองปรับแสงปรับสีให้มันดูเป็นภาพยนตร์มากขึ้นนะครับ ถ้าใครที่มีวิธีที่ง่ายสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ให้ผลที่ดีกว่านี้ก็รบกวนคอมเมนต์มาในช่อง GroupO FRL ได้นะครับ จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเอาสั้นๆ แค่นี้นะครับ เพื่อเป็นไอเดียให้กับคนที่กำลังทำคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า GroupO FRL สวัสดีครับ